วันนี้เราก็มีหน้าที่ที่มาปฏิบัติเหมือนกัน คือการพูดคำว่า Free Palestine Free Free Palestine Free Free Palestine พี่น้องทุกท่านครับ พี่น้องทุกท่านครับโปรดฟังทางนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการทุกหมดทุกท่านครับ มือของท่าน มือของท่านก่อนที่ท่านจะมาในวันนี้ เวลาที่ท่านลูบหัวลูกของท่าน เวลาที่ท่านป้อนข้าวให้ลูกของท่าน ท่านรู้สึกยังไงบ้าง ท่านรู้สึกว่า เวลาที่ท่านป้อนอาหารให้ลูกของท่าน ท่านรู้สึกถึงความเมตตา รู้สึกถึงความสงสารต่อเด็กที่ไร้เดียงสา มันคือความรู้สึกเดียวกันของพ่อแม่ชาวกาซาที่เขาก็มีความรักต่อลูกของเขาเหมือนกัน แต่ครอบครัวของเขาต้องแตกสลาย เพราะโศกนาฏกรรมจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นในกาซา ดังนั้นเมื่อวานนี้พวกเราทุกคนและคนทั่วโลกได้เห็นกันแล้วว่า เรือที่บรรทุกทั้งสส ทั้งแพทย์นักวิชาการสื่อมวลชนนำแต่อาหารนมผงเด็กยารักษาโรคจะเอาไปช่วยชาวกาซาแต่ถูกจับทั้งหมดใครเป็นคนจับครับ ใครเป็นคนจับครับ โอเค โอเค ถ้ามีสื่อมวลชนอยู่นะครับ ผมคิดว่าคำตอบมันชัดเจนแล้ว และผมคิดว่าทุกคนที่มายืนอยู่ตรงนี้ ก็ต้องการส่งเสียงเดียวกัน ส่งเสียงมนุษยธรรมจากประเทศไทย ร่วมกับทุกประเทศทั่วโลกว่า การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นในกาซาณวันนี้ มีเพียงแค่ประเทศอิสราเอลเท่านั้นที่ยืนยันว่าตัวเองถูกต้อง ประเทศอื่นไม่มีใครตอบแบบนี้เลย ประเทศอื่นพูดคำเดียวว่า การก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในกาซานั้น มันมาจากน้ำมือของอิสราเอล ทุกคนครับ เห็นป้ายนี้ไหมครับ อิสราเอลฆ่าใครครับ พี่น้องช่วยพูดประโยคนี้พร้อมกัน อิสราเอลฆ่าแพทย์ อิสราเอลฆ่าพยาบาล
อิสราเอลฆ่าพยาบาล
เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
พี่น้องครับ พี่น้องครับ เราไม่เคยเห็น เราไม่เคยเห็นเหตุการณ์สู้รบในประเทศไทย ที่มีการฆ่าแพทย์พยาบาลเยอะขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยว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 ท่านเจ้าหน้าที่ครับ ท่านเจ้าหน้าที่ครับ เราอยู่ในช่วงเวลาที่เราได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นขอความกรุณานะครับ เราเป็นคนไทยเหมือนกับท่าน เพราะฉะนั้นท่านควรจะให้เราได้พูดเต็มที่ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยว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 ลืมไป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  ถึงแม้ว่าในที่ชุมนุมนี้ไม่ได้มีแค่คนไทยมีคนที่นับถือหลายสัญชาติหลายศาสนาเหมือนกันแต่เขามีหัวใจที่มีความรู้สึกเดียวกันหัวใจที่มีมนุษยธรรมเหมือนกันนั่นเองครับ Free Free Palestine Free Free Palestine Free Free Palestine พี่น้องครับ พี่น้องครับมีเรื่องสำคัญที่สุดที่ท่านเจ้าหน้าที่ก็รู้ดีทุกวัน มีเรื่องสำคัญที่สุดที่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีทุกท่านสสทุกท่านข้าราชการทุกคนทุกคนในพื้นแผ่นดินโลกก็รู้เหมือนกันว่าทุกวันนี้ความจริงที่นำเสนอออกจากสื่อทั่วโลก ทั่วโลกยอมรับหมดยกเว้นอิสราเอลเท่านั้นที่ต้องการปกปิดความจริงและนำเสนอความเท็จพี่น้องช่วยพูดตามนะครับอิสราเอล ไม่สามารถ
ไม่สามารถ
ระเบิดข้อมูลความจริง อิสราเอล
อิสราเอล
ไม่สามารถ
ไม่สามารถ
ที่จะทิ้งระเบิด
ที่จะทิ้งระเบิด
ทำลายความจริง
ทำลายความจริง
You cannot bomb the truth away. You cannot
You cannot
bomb the truth
bomb the truth
away.
away.
Free free Palestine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 .
Stop genocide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 .
อิสราเอลฆ่าแพทย์ อิสราเอลฆ่าพยาบาล คนไทยไม่ต้อนรับอิสราเอล คนไทยไม่ต้อนรับอิสราเอล เอาล่ะประโยคสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องครับทุกคนเปียกฝนกันใช่ไหมครับ วันนี้เราเปียกฝนแค่วันเดียวแต่ชาวกาซาเสียน้ำตามาแล้วสองปีแทบทุกวันชาวกาซา ชาวกาซาไม่เคยได้นอนหลับสบายในค่ำคืนเพราะทุกๆคืนมีแต่ระเบิดลงมีแต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนในวันนี้ที่กำลังเปียกฝนนะครับจดจำช่วงเวลานี้ใครหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้ถ้ามันไม่พังถ่ายรูปกันไว้หน่อยครับ แล้วก็แชร์ให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่าคนไทยและพี่น้องทุกสัญชาติทุกศาสนาทุกเชื้อชาติเรายอมเปียกฝนในวันนี้เพื่อแสดงจุดยืนเคียงข้างชาวกาซาด้วยกัน Free Free Palestine
Free Free Palestine.
Free Free Palestine Free Free Palestine ปรบมือให้ทุกคนหน่อยครับ ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอุมมะ ตอนนี้รถติดนะครับอยากจะขอความร่วมมือจากตำรวจนะครับบอกว่าขอให้เราเปิดช่องเลนจราจรให้รถได้ผ่านแล้วเราจะได้เดินหน้าการชุมนุมต่อแต่ถ้าเราปิดแบบนี้แหละเราจะเดินหน้าไม่ได้ขยับเข้ามาให้รถผ่านหน่อยครับ ทางการจราจรหน่อยครับเปิดเข้ามาให้รถได้ผ่าน Free Free Palestine
Palestine! Free Palestine! Free Palestine!
ขอความร่วมมือเปิดถนนให้รถได้ผ่านนะครับ ขอความร่วมมือเปิดถนนให้รถได้ผ่านนะครับ ลำดับต่อไป เราจะมาฟังการปราศัยจากตัวแทน
Hey, hey!
แต่ว่าน้องก็พูดดีมากเราแทบไม่ได้ยินเสียงเลยเราอยากจะขอเชิญน้องทาโร่ขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งครับ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาฟังน้องทาโร่อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนจากนักเรียนมัธยมในการที่จะมาพูดถึงอันตรายของไซออนิสต์อิสราเอล เอาละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องทาโร่ครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน เมื่อกี้เราก็ได้พูดไปเยอะแล้ว ก็นั่นแหละพี่น้องอย่างที่นายเนทันยาฮู
Fuck Israel
ขอให้พี่น้องทุกคนแหวกทางหน่อยนะครับ แหวกทางหน่อยนะครับพี่น้อง เผื่อมีรถสัญจรไปมาและอาจจะเป็นอันตรายต่อพี่น้องแหวกทางหน่อยนะครับ
คุยเลย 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 อย่าไปสนใจใครพูดไป
พี่น้องฟังผมก่อนพี่น้องฟังผมก่อน หลังจาก หลังจากที่ นานาชาติรับรองรัฐปาเลสไตน์หลังจากที่นายเนทันยาฮูบอกว่าที่เรายังอยู่เพราะมีฮามาสเพราะอย่างนี้อย่างนี้แต่คำถามคือคนที่ตายส่วนใหญ่เป็น แหวกแหวกทางพี่น้องแหวกทางให้เขาหน่อยแหวกทางให้เขาหน่อยพี่น้อง แหวกแหวกทางให้หน่อยนะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะพี่น้องแหวกทางหน่อยนะครับ
เราเราจะเว้นทางไว้ตลอดแล้วเราจะได้ชุมนุมได้ตลอดเรื่อยๆ
พี่น้องครับขอความกรุณาแหวกทางหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับพี่น้อง นั่นแหละ นายเนทันยาฮูบอกว่ากำจัดฮามาสกำจัดฮามาสแต่เนทันยาฮูไปถล่มโรงพยาบาลถามจริงมันใช่หรือเปล่า สุดท้ายคำอ้างที่นายเนทันยาฮูบอกว่ากำจัดฮามาสมันคือข้ออ้างในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ ทั่วโลกรู้ทัน และทั่วโลกตาสว่างหมด
เปิดถนนตลอดนะฮะเปิดถนนตลอด เปิดเปิดถนนตลอดฮะเดี๋ยวเขาจะอ้างว่าเราปิดถนน เปิดเปิดถนนตลอดนะฮะเดี๋ยวเราเขาจะอ้างว่าเราปิดถนน เราเราเปิดถนนตลอดนะฮะเดี๋ยวเขาจะอ้างว่าเราปิดถนน เปิดเปิดถนนตลอดเดี๋ยวเขาจะอ้างว่าเราปิดถนน เปิดตลอดนะฮะเปิดตลอดเดี๋ยวเขาจะอ้างว่าเราปิดถนนนะฮะ
มันมีประเทศประเทศหนึ่ง
เปิดถนนฮะ เปิดถนนฮะเปิดถนนฮะ เดี๋ยวเขาจะอ้างว่าเราปิดถนนนะฮะเปิดถนนนะฮะเดี๋ยวเขาจะอ้างว่าเราปิดถนนนะฮะ เปิดถนนฮะเปิดถนนฮะเดี๋ยวเขาจะอ้างว่าเราปิดถนนฮะ เปิดถนนตลอดฮะเดี๋ยวเขาจะอ้างว่าเราปิดถนนฮะ
โอเคส่งท้ายฟรีฟรี ฟรีฟรีฟรีปาเลสไตน์ ขอบคุณครับพี่น้องหวังว่าจะเจอกันอีกในครั้งหน้าสู้ด้วยกันฟรีปาเลสไตน์ Free Free Palestine Free Free Palestine Free Free Palestine ย้ำอีกครั้งว่าวันนี้เรามาในฐานะมนุษยธรรม เรามาเพื่อบอกว่าเราต่อต้านอิสราเอลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์สิ่งที่อิสราเอลกระทำอยู่นี้คือความชั่วช้าเลวทรามของมนุษย์วันนี้เราขออนุญาตย้ำกับตำรวจ